ศนี
สิงห์ปรุ
สิงห์ปรุนะครับไม่ทราบว่าคุณทัศนีป่วยเป็นโรคอะไรครับ
ค่ะ ก็ข้อที่หนึ่ง
ครับ
อ้วน
อ้วน แล้วตอนนี้ไม่อ้วนเหรอครับ
ความดัน
ความดันสอง
อ่าคอเลสเตอรอลมาตาม
คอเลสเตอรอลสาม
สี่เบาหวาน
สี่เบาหวาน
ค่ะ
แบกโรคนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็เท่าที่ทราบนะคะประมาณสองปีครึ่งแล้ว
ครับ สองปีครึ่งแล้ว
ค่ะ
อันนี้รู้ได้เพราะไปตรวจโรงพยาบาลมา
ไปไปตรวจโรงพยาบาลค่ะ
แล้วปรากฏว่าไม่หาย
ไม่หาย ก็หมอให้ยาหมอทานยา แต่ก็ control ได้เป็นระยะระยะ
ระยะระยะ
อ่าอ่า
แล้วทำยังไงถึงได้มาถึงศูนย์พระชัยบารมีได้ครับ
ก็มีเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันนะนะคะ
ครับ
ก็บอกว่ามาเช็คที่นี่สิเผื่อจะช่วยเหลือได้เขาก็ไม่กล้าบอกเราเพราะเราเป็นคนที่ชอบค้นคว้าเรื่องธรรมะอยู่แล้วแต่นี้เขาก็ไม่กล้าเพราะเพราะเรามีของเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยอ่ะโอเค ก็มากับเพื่อนรักเพื่อนก็มาด้วย
อ่า มาด้วยมาแล้ว
ค่ะ ก็มาเจอปู่พระชัยบารมี
ครับ
อ่ะแล้วหลังจากที่ว่าได้เห็นการปฏิบัติก็เลยบอก ไม่เห็นจะเสียตรงไหนนี่ในเมื่อโลกมันก็เป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าค่ะ
อ่า ใช่มีแต่ได้กับได้
ได้ก็ได้อย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
พอรับการบำบัดที่นี่นานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณตั้งแต่พฤศจิกา
พฤศจิกาปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงขณะนี้
ค่ะ
มาบำบัดเดือนละกี่ครั้ง
อ๋อสามครั้งตอนแรกแล้วก็หายไป
หายไปนานไหมครับ
หายไปครึ่งเดือนได้มั้งคะ
ครึ่งเดือนแล้วมาใหม่
แล้วก็มาใหม่สามครั้งแล้วก็หายไปอีกเดือนหนึ่ง
หายไปอีกหายไปไหนครับ
ไปอยู่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอ่า
อ๋อ ไปดูอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะค่ะ
นะ แล้วก็คิดถึงก็มาทีนึง
ค่ะ
และขณะนี้ขณะนี้เนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่ว่ามาแล้วเนี่ยหาย
ตอนนี้น้ำหนักลด
น้ำหนักลด จากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เอ่อเจ็ดสิบสาม
เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เหลือหกสิบแปด
เหลือหกสิบแปด
เอ่อแล้วก็คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลเป็นไงครับตอนนี้
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้น
ค่ะเบาหวานหายเลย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 
เบาหวานหายเลยรู้ว่าหายเพราะไปตรวจ
เพราะไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะผลเลือดออกมาแจ๋ว
ปรากฏว่า อ๋อ แจ๋วมาก
normal หมดค่ะ
พอใจไหมครับ
พอใจมากค่ะ
อ๋อ นี่แหละครับคุณ
แล้วก็ขอบคุณ
ฮะ
ปู่พระชัยบารมีและปู่ยมค่ะ
ครับ
ซึ่งช่วยช่วยมาก
อ๋อ ช่วยได้มากเลย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เลยเกาะอยู่ที่นี่แล้วนะ
ค่ะ
ไปมาไปมาอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะพาแนะนำคนอื่นมาไหม
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับ
ของดีนะคะ
ของดี
ค่ะ
ครับ
เพชรย่อมไม่แตกอยู่แล้ว พาใครมาเขาก็เห็นเนื้อเพชรอยู่แล้ว
ครับ อันนี้เราพิสูจน์ได้เลยว่าสิ่งที่เราไม่เห็นแต่มันเป็นจริง
ค่ะ
นั่นคือพลังของพระชัยบารมี
ใช่ค่ะ
ที่เราเรียกว่าสมาธิจิตบำบัด
ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งนะครับ ที่มารับการบำบัดที่ศูนย์พระชัยบารมีและยืนยันกับเราว่าที่เขาหายจากโรคเบาหวานนั้นขณะนี้วัดความน้ำตาลแล้วไม่มีน้ำตาลในเส้นเลือด มากนะครับ พอดีพอดีกับเส้นเลือดหรือว่าพอดีกับร่างกายของของของเขาแล้ว
น้ำตาลสะสมก็ไม่มี
น้ำตาลสะสมไม่มีแล้วนะครับนี่คืออีกรายหนึ่งเป็นตัวอย่างที่มารับการบำบัดจากศูนย์พระชัยบารมี
นั่นก็เป็นตัวอย่างนะฮะที่ ผู้ป่วยนะฮะด้วยโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะฮะที่ไปรับการบำบัดนะฮะโดยธรรมบำบัดนะฮะซึ่งศูนย์พระชัยบารมีนะครับหรือที่อาจารย์โพธีรพัฒน์นะครับก็ได้รับนะฮะวิชาความรู้จากตรงนั้นนะฮะด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่อาจารย์เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายหลายโรคนะฮะก็หายจากตรงนั้นนะฮะแล้วก็มา เอื้อเฟื้อหรือว่ามาให้โอกาสสำหรับ อีกมากมายหลายท่านนะฮะที่กำลังเป็นและก็กำลังมีความรู้สึกว่ามันทรมานนะครับชีวิตนี้จะมีค่าอีกหรือไม่นะฮะอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะครับและแน่นอนที่สุดรายการของเราสารพันบันเทิงตรงนี้นะครับวันนี้เวลาก็ไล่หลังเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวทิ้งท้ายมิวสิกวิดีโอให้คุณได้ฟังกันนะครับได้ชมมิวสิกวิดีโอสวยๆให้สบายอกสบายใจนะฮะก่อนที่จะไป โยกซ้ายโยกขวาแอโรบิกแดนซ์ปิดท้ายก่อนยืนตรงเคารพธงชาติแสดงความเป็นไทยนะครับ รอบที่สองของคนไทยทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ใครอยากจะไปช่วยอาหยาดนภาลัยนะครับคอนเสิร์ต จากใจถึงใจนะฮะช่วยหยาดนภาลัยนะฮะก็ ไปพบกันที่หอประชุมนะครับทางกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์นะครับวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมนี้นะฮะบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะฮะบัตรคอนเสิร์ตก็ราคาห้าร้อยบาทแปดร้อยบาทและก็พันบาทนะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือสำหรับ เพื่อนมนุษย์เนาะอย่างที่เราบอกนะฮะและก็เด็กๆที่จะไปบวชที่วัดพรพระร่วงประสิทธิ์นะฮะวัน พุธที่สอง เมษายนนี้นะครับใครที่มีเวลานะฮะก็ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะเราก็จะมีพิธีบรรพชานะครับ สามเณรภาคฤดูร้อน หนึ่งร้อยเก้ารูปนะฮะก็ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะฮะก็ ฝากถึงเรื่องงานบุญงานกุศลแล้วก็ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นี้นะฮะทุกคนที่กลับบ้านก็ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพมีความสุขนะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ตามประเพณีไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องของปีใหม่ไทยแท้นะฮะและก็ วันพรุ่งนี้นะฮะ ไพ่ฮัดจัดเป็นอย่างไรนะฮะพันเก้าพยากรณ์พบกันที่นี่หลังสี่โมงเย็นนะครับเราจะกลับมาวันจันทร์หน้าเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รักน้องคนเดียวแน่นอนเฝ้าอาวรณ์ถึงบังอ่อนทุกวัน อยากเจอคนดีทั้งที่พ่อแม่กีดกันแล้วตัวพี่นั้นจะทำอย่างไร หยิบโทรศัพท์กดเบอร์ถึงเธอเพราะละเมอฝันไป โอ้นวลละอองน้องจงรับไว้ไว้เพื่อเราจะได้เปิดใจแล้วพูดคุยกัน คุยกันคุยกันคุยกันให้หายคิดถึงน้องจงอย่าพึ่งวางสายเลยนั้นคิดฮอดทุกวันบ่มีเปลี่ยนแปลงคิดฮอดทุกวันบ่มีเปลี่ยนแปลง อยากจะบอกน้องอีกที อยากบอกคนดีทุกวินาทีทุกแห่ง โอ้นวลละอองน้องจงอย่าระแวงรักน้องไม่เคลือบแคลงนะจ๊ะน้องแดง คนดี รักน้องคนเดียวแน่นอนเฝ้าอาวรณ์ถึงบังอ่อนทุกวัน อยากเจอคนดีทั้งที่พ่อแม่กีดกันแล้วตัวพี่นั้นจะทำอย่างไร หยิบโทรศัพท์กดเบอร์ถึงเธอเพราะละเมอฝันไป โอ้นวลละอองน้องจงรับไว้ไว้เพื่อเราจะได้เปิดใจแล้วพูดคุยกัน คุยกันคุยกันคุยกันให้หายคิดถึงน้องจงอย่าพึ่งวางสายเลยนั้นคิดฮอดทุกวันบ่มีเปลี่ยนแปลงคิดฮอดทุกวันบ่มีเปลี่ยนแปลง อยากจะบอกน้องอีกที อยากบอกคนดีทุกวินาทีทุกแห่ง โอ้นวลละอองน้องจงอย่าระแวงรักน้องไม่เคลือบแคลงนะจ๊ะน้องแดง คนดี